สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะต้องการที่จะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะคะด้วยแอคคนไทยนะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะคะก็เลือกแพลตฟอร์มไปตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เป็นของ Facebook นะคะ เลือกหมวดหมู่ของเราได้เลยนะคะ เป็นถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนขึ้นทันทีพรีเมียมนะคะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลย เราเอาเป็นยอด เอ่อหัวเราะกันแล้วกันเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ ลิงก์มาวางและเลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เราแค่ ยี่สิบ ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ เจ็ด นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ แปด บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะตอนนี้นะคะ ยอดหัวเราะของเรานะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากไม่เท่าไหร่เองก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสาม แล้วนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ